บุปผาโดดเดี่ยวมิพึงริษยาประดาหนามซึ่งมีอยู่มากมาย โลกทุกข์ระทมยิ่งยวด เพราะทารุณกรรมอันมิหวังประโยชน์ใดของผู้ปรารถนาดี อิสรภาพจะได้มาก็เมื่อได้จ่ายไปเต็มราคาแล้วสำหรับสิทธิที่จะมีชีวิตอยู่ บรรณาการครู่ยามที่เธอให้อย่างไม่ใส่ใจไม่ผิดอุกาบาตในคืนฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งลุกโพลงขึ้นในส่วนลึกแห่งตัวข้าเอง ศรัทธาซึ่งรออยู่กลางใจเมล็ดพืช ให้สัญญาอัศจรรย์แห่งชีวิต ซึ่งตนพิสูจน์มิได้ในทันที ฤดูใบไม้ผลิรีรอณทวารบทแห่งเหมัน ช่อมะม่วงสิ วิ่งพลูสู่ฤดูหนาว ก่อนเวลาอันควรและพบชะตากรรมแห่งตน โลกคือฟองอันเปลี่ยนแปรตลอดกาล ฟ่องอยู่เหนือพื้นผิวทะเลแห่งความสงบเงียบ สองฟากฝั่งที่ถูกพรากจากกัน คละเคล้าสำเนียงเป็นลำนำน้ำตาที่สุดหยั่ง ดุจเดียวกับแม่น้ำที่พบความสมบูรณ์ในท้องทะเล งานพบความสำเร็จบริบูรณ์ในความลึกแห่งยามอยู่ว่าง ข้าอ้อยอิงตามทางของข้า จนต้นเชอรี่ของเธอหมดดอก แต่ข้าก็ได้อภัยโทษของเธอ ยอดรักจากดอกอาเชเลีย ดอกทับทิมตูมน้อย วันนี้ซ่อนแก้มแดงใต้พัสตราคลุม จะผลิบานร้อนแรง พรุ่งนี้เมื่อข้าไปแล้ว อำนาจซุ่มซ่าม หักกุญแจเสียแล้วใช้พลั่วแทน ปฏิสนธิคือละจากราตรีอันลี้ลับ สู่ทิวาอันเร้นลับยิ่งกว่า เรือกระดาษแห่งข้า มีไว้เพื่อเริงรำบนรอยพลิ้วแห่งโมงยาม มิใช่เพื่อสู่จุดหมายใด เพลงอพยพโผบินจากใจข้า และเสาะหารังของมันในกังวานรักแห่งเธอ สมุทรแห่งภัยกังขาและสละตน รอบเกาะน้อยแห่งความมั่นใจของมนุษย์ ท้าทายให้เขาเผชิญสภาวะอันเขาไม่รู้ ความรักลงทัณฑ์เมื่อมันให้อภัย ความงามที่ถูกประทุษร้ายลงทัณฑ์ด้วยความนิ่งเงียบน่าพรั่นพรึง เธออยู่เดียวดายและไร้รางวัลตอบแทน เพราะเขาพากันระย่อในคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของเธอ ตะวันดวงเดียวกันอุบัติใหม่ในแดนอื่น ในวงอรุณอันมิรู้สิ้น โลกธาตุของพระเป็นเจ้า รังสฤษใหม่เสมอด้วยความตาย โลกของอสูรสิแหลกรานตลอดกาลด้วยการอยู่ยง หนอนเรืองมัวสำรวจแต่ผงคลี มิมีวันรู้ว่าบนฟ้ามีดาว ต้นพฤกษ์เป็นของวันนี้ ดอกสิชรานำมาซึ่งสารของเมล็ดแตกกับกัน กุหลาบแต่ละดอกนำพรมาสู่ข้า จากกุพัชกาแห่งฤดูใบไม้ผลิอันนิรันดร์ พระผู้เป็นเจ้าประทานเกียรติ เมื่อเข้าทำงานทรงรักข้า เมื่อข้าขับเพลง รักข้าวันนี้ มิอาจพำนักในรังซึ่งรักวันวานได้ผละจากไป เพลิงแห่งความปวดร้าว วาดเส้นทางสว่างเรือง ฝ่าโทมนัสแห่งวิญญาณข้า ติณชาติอายุยืนกว่าภูผา เพราะฟื้นคืนชีพจากมรณานับอสงไขย เธอหายวับไปสุดมือคว้า เหลือแต่รอยเลือนลิบบนเวหาน้ำเงิน เป็นภาพไร้รูปในสายลมโชย หว่างกลุ่มเงา ฤดูใบไม้ผลิจุมพิษ พลิ้วบนใบพฤกษ์อันเดียวดาย ด้วยเวทนาในกิ่งก้านอันหงอยเหงา เงาอายในอุทยาน รักตะวันอยู่เงียบๆ บุพชาติ ตระหนักในความลับ ก็แย้มสวนหว่างกระซิบแห่งใบพฤกษ์ ข้า มิเหลือรอยปลีกไว้ในอากาศ แต่ก็ปรีดาที่ได้ว่ายฟ้ามาแล้ว หิ่งห้อยระยิบอยู่หว่างพุ่มพฤกษ์ ชวนให้ดารกาพิศวง ภูผาคงมิหวั่นไหว ในปราชัยเสมือนต่อมวลเมฆ ยามกุหลาบกล่าวกับตะวันว่า ข้าจะจดจำรำลึกถึงท่านเสมอ กลีบของเธอก็ร่วงลงสู่ดิน